คู่ที่ 3 ฟุตบอลยูโรมาแล้วนะครับวันนี้ผมเมธาจะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ฟุตบอลยูโรคู่ที่3นะครับประจำวันเสาร์ที่ 22 นะครับมิถุนายนนะครับช่วงแรกผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยตู้นะครับทั้งช่อง3นะครับช่อง 36นะครับและก็ช่อง 18 ศึกเจ้ามวยไทยศึกมวยไทยเกียรติเพชรและศึกจิตเมืองนนท์ให้แล้วนะครับรวมถึงการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับฟุตบอลนะครับยูโรคู่ 1 คู่ 2 ให้แล้วนะครับคู่นี้เป็นคู่ที่3นะครับท่านสามารถครับดูย้อนหลังได้กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์จากผมมวยหูเมธานะครับทั้งวิเคราะห์วิจารณ์มวยและวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับใน 4 ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางแรกเป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 2 เป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 3 เป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่ 4 เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสี 4 ช่องทางสำหรับการติดตามขอฝากไว้นะครับเรามาเข้าสู่ด้านของฟุตบอลนะครับยูโรคู่ที่3ครับประจำวันเสาร์ที่ 22 นะครับมิถุนายนวันนี้กันเลยนะครับคู่ที่ 3 ค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางปีศาจแดงแห่งยุโรปก็คือทางทีมชาติเบลเยียมนะครับวันนี้จะเจอกับทางผีดิบโรมาเนียฟุตบอลคู่นี้จะทำการแข่งขันในช่วงเวลา 02:00 นนะครับทางเบลเยียมนะครับก็มีทางแตมานิโก้ครับดาเดสโก้คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางนะครับโรมาเนียก็มีทางเอ็กเวิร์ดนะครับเยสเตนูกูครับคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานครับของทางเบลเยียมมีชนะ2เสมอ2แพ้ไป1นะครับล่าสุดนี่ก็เป็นฝ่ายครับแพ้ให้ทางสโลวาเกียมากับ 0-1 นะครับส่วนในด้านของทางโรมาเนียนะครับผลงานครับมีชนะ2เสมอ2แพ้ไป2ล่าสุดนี้ก็เปิดนะครับหัวในด้านของฟุตบอลยูโรในกลุ่มนี้ครับถล่มทางยูเครนไป 3-0 นะครับฟุตบอลคู่นี้ครับระหว่างทางเบลเยียมกับทางโรมาเนียนั้นราคาเลยกับทางเบลเยียมนะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งนะครับข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกไปด้านของรายชื่อนักเตะทั้ง 11 ตำแหน่งครับที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้ง2ทีมว่าจะใช้แผนกลยุทธ์แผนไหน line up นักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางเบลเยียมกันไปด้านของวันนี้นะครับทางครับเดเมนิโก้ครับเดเตสโก้เฮดโค้ชของทางเบลเยียมนั้นครับไม่มีทางเลือกครับวันนี้นะครับต้องใช้หน้า3อย่างเดียว line up นักเตะที่เปิดออกมาเป็นระบบ 4-3-3 เน้นหน้า3ตัวนะครับผู้รักษาประตูจะมาทางเจ้าโคแอนนะครับกาดิสยืนเฝ้าเสาครับให้ทางกับเบลเยียม4ปราการหลังแผง back four จะมาทางเจ้าอักเซลวิสเตลครับกับทางเจ้ามัตซิมนะครับคูสเตอร์นะครับจะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับให้ทางเบลเยียมวันนี้นะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าวาวพาดวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าทีโมธีกัสตันเย่นะครับก็เป็น4แดนหลังแผง back four ของทางเบลเยียมวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับนี่จะวางทางเจ้าเควินเดอร์บรอยครับสังกัดสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับยืนบัญชาเกมครับเป็น playmaker เป็นจอมทัพคู่กับทางเจ้าอามาดูโอนาน่าครับและทางเจ้าเอรองครับมองแกร่านะครับก็เป็น3แดนกลางครับของทางครับเบลเยียมวันนี้นะครับ3ประสานแดนหน้าครับวันนี้จะส่งลงสนามตัวที่1จะเป็นทางเจ้าเจเรมีโดกูตัวที่1ตัวที่2ครับเลอันโดทอสซ่าครับและอีกหนึ่งนักเตะก็คือทางเจ้าตู้เย็นนะครับก็คือทางโรเมโรรูกากูนะครับในด้านของรายชื่อนักเตะทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ผมมวยหูเมธาแจ้งให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปไปดูความพร้อมทางคู่ต่อสู้ กันบ้างครับก็คือทางผีดิบโรมาเนียนะครับทางโรมาเนียนี่นัดแรกครับผลงานสวยนะครับชนะทางครับยูเครนมาได้วันนี้นี่ขอเพียงแค่1แต้มก็จะการันตีผ่านเข้ารอบนะครับในด้านของทางโรมาเนียในด้านของวันนี้ทางเอ็กเวิร์ดครับยอสเดโนกูนะครับเน้นปลอดภัยไว้ก่อนใช้ line up นักเตะกลยุทธ์ 4-3-2-1 นะครับผู้รักษาประตูจะมาทางเจ้าฟอรินนิด้ายืนเฝ้าเสาให้ทางครับโรมาเนียนะครับ4ประการหลังแผง back four จะมาทางเจ้าราดูครับดาดูชินกับทางเจ้าบ็อกดานครับราดูวิสตันนะครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทางเจ้าอังเดราติอูครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้านิคูซอนะครับบานคูนะครับก็เป็น4แดนหลังแผง back four ของทางโรมาเนียวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะมาทางเจ้านิโคเร่ครับสตาซิอูครับกับทางเจ้ามาเลอุสมาลินนะครับก็เป็นรับบทบาทเป็น playmaker เป็นจอมทัพขับเคลื่อนเกมแดนกลางร่วมกันนะครับรวมถึงทางเจ้าวาลาตินครับมิไฮโรล่านะครับรวมถึงในด้านของทางเจ้ามาอุสมาลินนะครับก็เป็น4นะครับแดนกลางของทางโรมาเนียวันนี้นะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าดานิตนะครับดากัสนะครับวันนี้หน้าเป้าจะเป็นทางเจ้าเดนิสมักนะครับก็เป็นรายชื่อครับของทางโรมาเนียนะครับฟุตบอลคู่นี้มุมมองทางด้านของมวยหูเมธานะครับเบลเยียมนี่ผมดูว่ามีปัญหาจังหวะการเข้าทำนะครับโรเมลูลูกากูนี่ก็โหน้ำหนักเนี่ยตัวนี่ยังกระตู้เย็นนะครับเคลื่อนไหวร่างกายถือว่าช้ามากนะครับส่วนทาง โรมาเนียก็ถือว่าผลงานนะครับนัดแรกถล่มยูเครนมา 3-0 เป็นนักเตะนะครับสไตล์วิ่งสู้ฟัดนะครับไม่มีดาราประจำทีมวิ่งสู้ฟัดนะครับและทำได้ดีด้วยระเบียบวินัยเกมรับถือว่าดีมากๆนะครับวันนี้เนี่ยเบลเยียมนะครับชื่อชั้นถือว่าดีกว่าก็จริงแต่ว่านักเตะภายในทีมก็ถือว่าอายุเยอะนะครับและที่สำคัญนะครับระบบการเข้าทำเนี่ยโดยเฉพาะทางกองหน้าโรเมลูลูกากูผมดูว่าช้านะครับในเรื่องของวันนี้เนี่ยมาเดินในเรื่องของเกมรับดีๆเนี่ยผมดูว่าเหนื่อยฟุตบอลคู่นี้ผมชอบทางนะครับโรมาเนียสายรองมาครองเกมชอบทางโรมาเนียนะครับวันนี้ก็ขอจบลงในเพียงเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ